อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube ในช่วงของรีวิวอาหารอ่านะก็ มีกี่อย่างถ้าผมกินนะผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวันหนึ่งวันวันหนึ่งผมกินอะไรบ้าง <laughs> นะเหมือนเดิมครับ Easy Go อันนี้มันเป็นกะเพรา มังสวิรัตินะครับ อันนี้นะผมบอกก่อนผมกินบ่อยมากเลยนะกินกินช่วงก่อนที่จะมา กินกับอาคั่วไก่เลยคือมันบอกไงรสชาติโอเคนะเดี๋ยวเปิดฝาให้ดูนะผมเปิดแล้วนะดูหน้าตาเขา มันจะมีใบกะเพราอ่ะ หรือใบโหระพามันน่าจะเป็นใบกะเพราอ่ะ แบบเขาเขาทอดเกรียมๆอ่ะโปะหน้า แล้วก็มังสวิรัติคือตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่เนื้อไก่ไม่ใช่เนื้อหมูแต่มันเป็นเต้าหู้ นะครับแล้วก็ผมกินวันนี้จะมีไข่ต้มด้วยสองฟองนะอันนี้สิบเจ็ดบาท นะอันนี้มันสามสิบสองบาท อะไรประมาณเนี้ยเออนะเออก็ โอเคนะมื้อนี้จัดว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบ กินกินให้แบบเราหายหิวนะแต่พูดถึงว่าคุณภาพหรือว่า ปริมาณอะไรเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆผมบอกให้เพราะว่า อีซี่โกนี้เขาคำนึงเรื่องคุณภาพอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่สปอนเซอร์อะไรนะแต่จากจากการที่ผมได้กินบ่อยๆอ่ะ จนเรารู้ว่าเออเฮ้ยเราเคยกินแบบร้านร้านประจำใช่ป่ะแล้ว มาวันหนึ่งอ่ะ เราแบบว่าเราเราหาร้านกินไม่ได้อ่ะแล้วเราต้องมาซื้อของเซเว่นอ่ะ แป๊บนึงนะอ่ะต่อแล้วเราต้องมาซื้อของเซเว่นกินอ่ะผมเลยบอกได้เลยว่าข้าวของ Easy Go เนี่ยตอบโจทย์ได้นะการแทนข้าวเนี่ยอ่ะดูก่อนนะที่ผมชอบคือว่า เขาเป็นข้าวขัดสีอ่ะเนี่ยคล้ายๆข้าวอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยอย่างให้มันโฟกัสกัน เนี่ยเห็นไหมเออคล้ายๆข้าวเลยวะเดี๋ยวก่อนผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าที่มัน ดูเลย ข้าวขัดสีที่ไม่ขัดอ่ะเออพูดง่ายๆเนี่ย ที่เวลาคุณเป็นโรคจิบชากินดีมากเลยนะครับแบบเนี้ย เออผมจำชื่อข้าวเฉยไม่ได้เฉยเลยว่ะ <laughs> นะก็แล้วนี่ก็แต่ให้ดูนะ เออกินก็เหมือนเดิมนะผมก็เคยกินผมรู้รสชาติมาแล้วไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยน้ำปรุงน้ำปลาไม่ต้องใส่กินได้เลย อืม พอได้จัดจ้าน อืม รสเผ็ด เผ็ดละเผ็ดแล้วล่ะ นะก็กินกับไข่ต้มนะอืมเข้ากันเข้ากัน โอเคก็ทำให้ชมกันนะวันนี้เช้านี้ผมกินนี่ก่อน นะลองท้องสำหรับเพื่อนๆที่นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก เวลาก็เซเว่นหิวข้าวนี่เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ใช้ได้เลย ข้าว เนี่ยเรียกว่ากะเพรา มังสวิรัติของ Easy Go โอเคครับแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมีคลิปใหม่ดีๆข้างหน้าอะไรอร่อยอร่อยแล้วผมจะมาแนะนำต่อแล้วกันนะวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ